มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งมวยกุนขแมร์ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอ้างว่าเป็นมวยวัฒนธรรมของเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าไทยไปก๊อปปี้เพิ่นมา เพิ่นว่า ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งมวยกุนขแมร์ ที่เป็นดราม่าอยู่กับประเทศไทยเฮาตอนนี้ครับ ที่เพิ่นอ้างว่าเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นตั้งแต่สมัยใดบุ <laughs> ลองมาเบิ่งเชิงมวยกันนะ มันก็คล้ายๆ มวยไทยแหละครับ ผมว่า เบิ่งไปเบิ่งมาก็มีลีลา ก็คล้ายๆ กันล่ะ พวนน่ะ พวนน่ะ เบิ่งเพิ่นแหน่พุ้นน่ะ พวนน่ะ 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 บ้า หมอนี่ พวนน่ะ พวนน่ะ ลีลามาท่าไม้ตาย โอ้โห เป็นตาหน่ายเนาะ กัมพูชาเนี่ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแหน่ โอ้ย ผมว่ามันม้าดีด พวนน่ะ บ้า หมอนี่คักขนาดเด้ พวนน่ะ มาลีลาทางประเทศเขานี่สุดยอดเนาะ นี่แหละครับ มันเป็นไอ้ดราม่าเกี่ยวกับไทยเฮาอยู่ตอนนี้ ก็คือเขามาอ้างว่าเป็นศิลปะของประเทศเขา ทั้งๆ ที่มันเป็นของเฮานะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งมวยกุนขแมร์ชก เอ้ย ไหว้มวยคือโดนแท้น้อบัดนี้ โอ้โห ลีลาท่าทางจัดจ้านนะครับ ดูพวด พุ้นน่ะ สีสัน ลีลาท่าทางก็คล้ายๆ คือจั่งไอ้มวยบ้านเฮานั่นล่ะครับ แบบประเพณีใกล้กันมันก็สิคล้ายๆ กันนะครับ แต่มวยของเฮาก็ มวยลาวก็จะมีมวยลาว มวยกัมพูชา มวยเขมร มวยหยัง วัฒนธรรมก็คล้ายๆ กันนี่นะครับ โอ้ย มันคือนานตีแท้อีพ่อเอ้ย โอ้ย ไหว้มวยนะ พวกท่าทาง คล้ายๆ คล้ายๆ อิหยังก็ซ่างหัวมันดอกพี่น้อง เฮา มื้อนี้เฮามาเบิ่งอย่างเดียว เบิ่งลีลาท่าทางการตีการชกของมันนี่นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ต้นตำรับมวยกุนขแมร์ มีประวัติดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยบุเรงนอง เพิ่นว่า <laughs> มาใกล้เวลาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมวย กรรมการทางพุ้น พร้อมไป ทางพุ้นล่ะ มา มา โอเค ยกที่ 1 เริ่มต้น มาพี่น้องมาเบิ่งมวยบัดนี้ ยกที่ 1 เบิ่งลีลาท่าทางเพิ่นแหน่นะบัดนี้ โอ้ย มา มา เป็นจั่งใด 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 ยามใดสิได้ตีกัน เตะเข้าก้านคอ เตะเข้าก้านคอ เตะเข้าปีก ตึง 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 เตะเข้าทรวง บัก มึงอยู่บ่ ปิ้นท้องลางงางเลยพี่น้อง ตายบ่มึง ตายบ่ ดิ้นอยู่คือยังแข้ถืกกัดนี่ โอ้ ลุกขึ้นมาได้ไหม โอ้ ทำท่าแล่นใส่คือแท้ โอ้ เหลียวเบิ่งกรรมการเนี่ยพี่น้อง ผมว่าแม่นพราหมณ์ <laughs> มา เบิ่งลีลาท่าทางกันนะครับ มา โอ้ย โยก โยก <laughs> เตะเข้าขา เตะเข้าขาพับครับ มา ลองมือกันนะ เตะเข้าขาพับ เคลียร์ด้วยตีน ลุกขึ้นมาเร็วกว่าจิงโจ้ เอ้า กรรมการบอก มึงหยอกกันอยู่หั่นล่ะ มาทำไม โยก โยกเข้าไป ถีบด้วยหน้าขานะครับ ถีบด้วยหน้าขา เตะ เตะเข้าไป สลับเตะก้านคอ โอ้โห คักกว่าเซปักตะกร้ออีก นุก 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 โอ้โห แถวบ้านผมเขาเอิ้นว่ายน้ำแล้วครับ ตีแบบเนี้ย มึงเป็นหยังบ่ หือ โอ้ย ผมเจ็บแขนลูกพี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง มันเจ็บแขนมันว่า ตีข่อยแฮง เตะข่อยแฮง อุบาทว์ ว่า โอ้ย ก็ธรรมดาแหละ ตีมวยเนาะ มา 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 กูถ่าอยู่นี่ โอ้ แขนพับหมดเลย มา ต่อ ต่อ เบิ่ง มา เตะเข้าหม่องเก่านี่ครับ เตะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามวยประวัติศาสตร์ เพิ่นว่า มา เบิ่งกันนะ ลีลาท่าทาง ลีลาชั้นเชิง วิถีมวยกุนขแมร์ มันจะดีขนาดไหนนะครับ โยก โยก ขึ้นขึ้นลงลง โยกโตซ้ายขวา เตะ จะตี จะต่อย จะเตะ จะตี หรือบ่ตี โยก โยก โอ้ย กว่ามันลิงหยอกเจ้า ไถกันก้านคอ โอ้โห ท่าหนุมานนี่นี่ ผมว่า เป็นจั่งใดมึง เป็นจั่งใด มา มึงย้าน เตะเข้าหน้าท้องครับ สับด้วยศอก ไป โอ้โห ดอกนี่ โอ้โห <laughs> โอ้ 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 กรรมการก็บ่แยกเด้ล่ะเนี่ย หยุดก่อน โอ้ มา เป็นจั่งใด ไป ยกต่อ เป็น โอ้โห ครับ ถีบ โอ้โห กำลังเดินมวยต่อนะครับ มาเถาะ มาเถาะ โอ้ย เตะ หมดเวลาครับ ยกแรกครับ เฮ้ย สำหรับยกแรกผ่านไป เบิ่งภาพช้าครับ เตะเข้า เน้น มันก็คล้ายๆ มวยของอิหยังนะครับ ของเทควันโดหรือมวยกงอิหยังนะครับ มันเป็นมวยจั่งใดผมก็บ่รู้ กติกาก็คือแม่ไม้มวยไทยนะครับ ผมว่า โอ้ย มันจับทุ่มลงไปเนี่ยพี่น้อง ท่านี้ มาพ้อกันกับยกที่ 2 ครับพี่น้อง มา ตี โอ้ โอ้ แทงเขา แทงเขา ศอก สับศอก สับศอก โอ้โห ศอกที่วุ่นวายที่สุดเลย ผมว่า มึงเป็นจั่งใด โอ้โห เป็นหยังบ่ บ่ ดูต่อครับ ดูต่อ มา ตีเข้าปาก โดดถีบ โดดถีบ ตีเข้าปาก โดดถีบ ตีเข้าปาก โดดถีบ ตีเข้าปาก ล็อกคอ แทงเข้า เข้าทรวง ตีปาก สับศอก จับเลยดิ แทงเข้าใส่หัว โอ้ พลิกลงไป ผมว่ามันสิบ่ยั้งครับพี่น้อง <laughs> ลุกขึ้นมา มา เอา ฟังก่อน หนึ่ง สอง เป็นจั่งใดมึง โอ้ย ผมหันใจบ่อิ่มลูกพี่ โอ้ย ตาย ตาย เบิ่งแขน โอ้ย ขอเวลานอกจักหน่อยก่อนครับ โอ้ เตะหัวแฮงอุบาทว์เนาะลูกพี่ ตาย ตาย <laughs> โอ้ย มา มา พร้อม พร้อม ชก นี่ ตึง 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 มาแต่แม่ ลีลาอยู่หั่น โอ้ ลีลาท่าทางนะครับ ได้ตีกันบ่น้อมื้อนี้ กูว่า เตะเข้าก้านคอ เตะเข้ากลางหลัง เตะเข้ากลางหลัง ว่ายน้ำแล้ว เกงแดงอะ เกงแดงว่ายน้ำแล้ว เตะเข้ากลาง จับ กอด ล็อกแอว ตีเขา โอ้โห ตีเขาครับ ฟันศอกครับ ฟันศอกในครับ โอ้โห กอดแน่นจริงๆ เลยบักอันนี้ นี่ โอ้ย แยกกันก่อน ลุก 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 เป็นจั่งใดทางโต เจ็บแตกบ่ โอ้ บ่เป็นหยังดอกลูกพี่ โอ้ย เช็ดๆ จักหน่อยก่อน ว้า เฮ้ย เฮ้ย ตายแท้ข้อย บ่ไหวดอกมื้อนี้ เสร็จแท้ อ้าว มา ใหม่กันนะ เตะเข้า เตะเข้า สวนด้วยหมัด สวนด้วยหมัดอัปเปอร์คัต เตะเข้าหน้าท้อง ฟันศอก เนี่ย เบิ่งท่าทางมันพุ้น แป๊บ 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 ห้ามใช้ฝ่ามือเพิ่นว่า <laughs> มา ลองใหม่กันนะ เตะ จับได้ จับได้ ทิ้งโตไปอีกแล้ว โอ้ สงสัยสิเบิดแล้ว ผมว่า มี ตาย ตายบ่กู เฮ้ย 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 โอ้โห กางเกงแดงมา ลีลาท่าทางเชิงมวยมันคือคักแท้วะ ฮะ ว่ายน้ำไปหนึ่งเทื่อ แม่นหยัง แม่นหยัง ถืกอิหยังนี่นั่น โอ้โห ถืกอิหยังคือจั่งนั่งลงกับหม่องว่างั้น ถืกยาสั่งบ่ ฮะ มาเถาะ มึงอย่าลีลาหลาย บักกางเกงน้ำเงินน่ะ เพราะว่าลีลาท่าทางของท้าวกางเกงแดง จัดจ้านเด้ โดดสลับ ท่าหยังผมก็เบิ่งบ่ทันว่างั้นนี่ มีฤาษีบดยา <laughs> มา นี่ ยอง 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 <laughs> เตะสลับเข้า เตะเข้า ข้อพับว่างั้นนี่ โอ้ เกมมันลง เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว มวยในอีกแล้วพี่น้อง กอดกันแล้ว บ่ไหวแล้ว มีแต่สิฆ่าของแล้วนั่น <laughs> ลุก ลุก โอ้ย สุดตีกันจั่งใดนี่ โอ้ย <sighs> มา ยับ ยับ เนี่ย เบิ่งลีลาท่าทางมวยลิงครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> กุนขเมร์เพิ่นว่า ทุบกลางหลัง แทงเข่ายาว สับศอก ตีศอก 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 ลงมามึง มีดอกนี่แหม พับเพียบเลย ฮ้าย ฮ้าย มึงคือสับกูแฮงแท้บักห่านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหวครับลูกพี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไหวบ่ ไหว มา ไหวก็ซกต่อมึง ลองมึงกันนะ มา เป็นไง ตีเข้าขุมตา ตีเข้าขุมตาหม่องเก่า ตีขุมตาหม่องเก่า โอ้ย บ่ไหวแล้วครับพี่น้อง ถึงกับนอนกองหง่องๆ ลงไปเลย ตายบ่ของบัดนี้ กอดกันแล้ว กอดกันกลางเวทีแล้ว ไปบ่เป็นแล้วบักแดง ลุกขึ้นมา มึงคือขี้ร้ายแท้ เป็นไดโต ไหวลูกพี่ไหว เออ ไม่ สบายผมอะ มาเลย มา มา ตี ตี ว่ายน้ำแล้วเสื้อแดงน่ะ ตีเข้าไป มึงเอากูบ่ มึงเอากูบ่ เป็น เดี๋ยว เดี๋ยว แยก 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 เข้ามุมก่อนสูอะ ตายบ่กูเนาะกูมื้อนี้ ครบยกแล้วครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ บ้า ตายบ่กู โอ้โห โห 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 ขอบคุณครับ เนี่ย พวดนะ ลีลาท่าทาง เพิ่นชนะเนาะ การไหว้ การ ก็คล้ายๆ มวยไทยแหละครับ แต่เขามาเคลมเอาเป็นของมวยไทยซื่อ พวดน่ะ ตีลังกาปิ้นหลังพุ้นน่ะ